เออ ตายอยู่
ลากมากลาง
ไอตัวอื่นน่ะมึงไม่ต้องเดินมึงมาเดินกับกูเนี่ยแล้วก็ให้ไนท์นำหน้าไปโถมึงก็เดินไปทำไม เออวิพีทเนี่ยเดินเดินพร้อมกูเนี่ยมาเออให้พวกไนท์นำหน้าไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหจอกูโอ้โหจอ
ปิดเอฟเฟกต์ได้ป่าวะ
จอกูแหละ
ขึ้นแล้วอ่ะ ก็ไวไวไวแล้วเนี่ย เดินเนี่ยมันไม่น่าเบื่อเว้ย
บอสพูดถูก ที่เจอมัน
ไอ้บอสจะเดินอย่างเดียวเก็บของให้มึงอะ
ผมรู้แล้ว
มีอัพแล้วตลกเถอะ มี
ติด X โหมดไงไม่ต้องอัพอะไรเยอะอัพปัดอย่างเดียวพอ
หิวด้วยเนี่ยพี่อู
ไปของ
เฮ้ยเดินเดินขวาขึ้นมาบนเดินขวาแล้วขึ้นมาบนเยอะ เดินขวาแล้วขึ้นมาบน
กูยอมตายชัวร์
เดินขวาแล้วขึ้นมาบนที
โอ้ขยะเยอะไอ้สัตว์ชอบ
ตายหาละ
เอ บี นานๆทีเห็นหน่อย เฮ้ยแอดแอดหลังเฮ้ยเอาหน่อยเออ
แต่ไม่มีคนตายเว้ย
ซุบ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 
จริงตีเนี้ยแต่ไม่มีคนตาย
โอ้โหเจ็บ
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ชุบที
อยู่เอ็มพี
หืมอย่างเยอะเลย
หลังหลังหลัง อ้าว
เฮ้ยตายข้างล่าง
ทุบไม่มีอีก
สองทาง
นัดโลบนัดโลบ
เฮ้ยโหชุบหน่อยดิ
มีใบป่ะ
ตัดนัด
ไอ้บอสชุบดิเดียวเอาพีชชุบมา
มันเอาคนที่มันเด็กเยอะๆดิกูเด็กแบบเด็กหนึ่งเลยล่าชัด
ไล่หลังหน่อยไล่หลังไล่หลังหน่อยไล่หลังหน่อย
ไอเดี๋ยวปีโป้ตาย
นะนอนนอนด้วยกันดิ